คุณเคยทำอาหารให้แม่คุณกินหรือไม่ สวัสดีครับ ผมนายแอมมี่ ที จี บี นะครับ ซึ่งวันนี้นะผม ผมอยากจะทำคลิป vlog คลิปหนึ่งเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองบ้างนะฮะผม ด้วยความที่ว่าช่วงนี้แม่ของผมเนี่ยเข้าโรงพยาบาลยิ่งกว่าไปเซเว่นอีกนะฮะ ผมเลยแบบจึงปิ๊งไอเดียได้ว่า เอ้ย ทุกวันนี้แม่ผมเนี่ย กินเมนูที่ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพเยอะมาก แต่ผมอะอยากจะให้ท่านได้กินของกินดีๆบ้างไง อ่า ไม่ต้องแพงอะไรมากหรอก แต่ทำด้วยใจ อ่า ผมอยากได้ประมาณนี้ เอาละจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีตอนเที่ยงห้านาสิบสองนาฬิกาห้านาที ผมก็ได้เงินมาซื้อ วัตถุดิบแล้ว ไปกันเลย โอเคคุณผู้ชม ได้ของแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมซื้ออะไรมามั่งนะครับ ซื้อมาในวันนี้ก็คือมีผักกาดขาว หมูบด ต้นหอม แล้วก็วุ้นเส้นนะครับผม ที่ต้องใช้หลักๆคือมีประมาณนี้เองนะครับ จริงๆผมอยากจะซื้อสาหร่ายกับเห็ดหอมมาด้วย แต่รู้สึกว่าเงินไม่น่าพอเท่าไหร่นะผมเลยก็ซื้อมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอาละเครื่องปรุงเหรอ เดี๋ยวขอไปหยิบมาก่อนนะครับ เครื่องปรุงที่ใช้นะผม <coughs> มีซีอิ๊วขาวกับพริกไทยในการแบบปรุงหมูนะครับผม ให้แบบมีความรสชาติอร่อยและอร่อยมากนะสูตรนี้เอาจริง ถ้าจะดีกว่านี้ต้องใส่กระเทียมไปด้วย แต่ว่าผมอยากได้กระเทียมแบบบดอ่ะ กระเทียมบดอ่ะ มันอร่อยกว่า แต่แต่ว่าผมไม่มีนะผมอยากซื้อเหมือนกันนะครับผม ใครมีแหล่งสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม อันดับแรกเลยคือคุณต้องอุ่นผักไปนึ่งผักให้ผักตัวเนี้ยมันจะได้อ่อนตัวในการมันสามารถห่อได้ มันจะให้มันห่อได้เว้ย เพื่อเพื่อทำอะไร เพื่อมาห่อเจ้านี่ไงครับผม อ่า โอเค หมูที่ใช้ก็หมูอนามัยหมูบดนี่แหละ อ่า ซื้อได้ตามโลตัสเล็กทั่วๆไปได้เลยนะครับผม ไปก็จะใช้ช้อนนี้ก็ได้ หรืออีกช้อนก็ช้อนนี้นะครับผม ใส่ประมาณห้าช้อนโต๊ะ เพราะว่าทำ แบบว่าเอ้ยอยากไม่อยากให้แม่กินเค็ม แต่ว่าคือถ้าใส่น้อยกว่านี้ เพราะว่าด้วยความว่าเราจะใส่ไอ้สิ่งที่เรียกว่าวุ้นเส้นไปด้วย มันจะดูดซึมแล้วแทบจะ drop ลงนะครับผม เลยผมใส่ประมาณห้ารสชาติกำลังพอดีนะครับ จริงๆจะอร่อยกว่านี้ถ้าใส่กระเทียมไปนะผม กระเทียมบดนะจะอร่อย กำลังดีไม่ได้ โอ้ยห้องครัวกูเลยละไอสัตว์ ต่อไปก็พริกไทยเพิ่มความนัว เอาตามความรู้สึกแล้วกัน ใส่มากไปก็ฉุน ใส่พอดีพอดีอ่ะตามที่ที่ผมคิดอ่ะอ่ะ ต่อไปก็สิ่งขาดไม่ได้เลยคือวุ้นเส้นนะครับผม ผมกะจะไม่ใช้หมดอยู่ละ ก็ใส่ให้แบบนี่เลยฉีกๆไปเลยคุณผู้ชม ใส่มานี้ไว้ก็คลุกเคล้ากันได้เลย ล้างมือได้ อยากจะบอกว่าไอ้ผักเนี่ยควรนึ่งสิบห้านาทีนะครับ ไม่ใช่ห้านาที มันจะทำให้ สุกกำลังดีเลย อ่า ประมาณนี้ เอาล่ะ สิ่งที่คุณมีอีกอันนึงก็คือ คุณผู้ใดสงสัยว่าไอเนี่ยซื้อมาทำไม มันคือต้นหอมเพื่อแบบเราต้องการไอ้สิ่งเนี้ย หักมาประมาณนี้ ห่อมัน ประมาณนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เราคอยนะผมมีลูกดีๆกับลูกเททุเรศอันหนึ่งนะฮะอันบนสุดคือลูกเททุเรศนั่นเองต่อไปก็ใส่ในนี้เลยนะครับเจอกันสิบห้านาทีมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่จะดูกันอ่าหนึ่งสองสาม อุ้ย น่ากินมากเลยอ่ะเอาละขึ้นเขียงเลยเอาล่ะเพื่อความชัดเจนนะเดี๋ยวขอหยิบสดๆแล้วกันอ่าอ่านี่ อ๋อเรือ ฮัลโหลแม่ ตอนนี้อยู่บ้านปะ
อยู่สิลูก
เดี๋ยวไปหาเอาละข่าวดีคือแม่อยู่บ้านโอเคไปได้ สวัสดีคุณผู้ชมก็ ถึง อ่า หมู่บ้านแม่ผมแล้ว เดินทางนานเอาเรื่องอยู่ไหมเนี่ยวิ่งแมวแมวแมวไงลูก เข้าไปแล้วก็เห็นแม่ตัวเองเรียบร้อยอ่ะเตี้ยวผมเยอะไม่ไม่
อ้าว อ้าวอ้าว ทำไมก็ไม่
คือวันนี้ผมจะเอานี้ให้แม่กิน
อะไรอะลูก
ผักกาดกาดหัวหมูแต่ว่ารูปทรงดูเล่นนิดนึงเพราะว่าเดินทางมา
โอ้จะเละนิดนึงอ่ะเอามามาอ่าถ่ายรูปคู่กันหน่อยโอ้แม่คงจะ
เนี่ย
เอ็งดูปากมันกับปากคุณนี่
อ้าปากใหญ่ อ๋อเอาเอาอันอันเล็กสุด
ว่า
อ่ะ
เออ
อืม
เป็นไงแม่
อืม
กินได้ ได้กิน ได้กิน
<laughs>
อร่อยอ่ะอืมอืมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคเห็นหน้าเรียกแม่ตัวเองก็นั่นแหละ
อืม
อ๋อนี่มาให้ทดสอบใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอร่อยอยู่บ่ะเพราะว่าหมูเขาจะมีมันหน่อยนึง
ไม่เพราะมันทำกับข้าวกินเองที่หอ
อืม
มัน
แต่ว่า
ไม่ค่อยได้ซื้อ
ไปวางไว้ลูกแม่กินข้าวอิ่มพอดีแม่ทำไมไม่มาตอนที่แม่กำลังหิวหิวแม่กินหมดเลยเนี่ย
อยากจะบอกว่าเพิ่งตื่น <laughs>